大萝卜，拔萝卜，老爷
ป่า ไม่รู้
老爷爷，
ยาว
老奶奶，
แล้วไหนไหน
小妹妹，
เดี๋ยวไม่ใหม่
妹妹，
ไม่
小妹妹，
เดี๋ยวไม่
一、二、三，三个人，拔萝卜，一、二、三，三个人，拔。好吃好吃，好吃好吃。对不起，对不起，对不起。萝卜ตาออกไหมออกไหม
ไม่ออกครับ
ป๋าปู่ต้งป๋าปู่ต้ง
ยา
小狗小狗小狗มาแล้ว小妹妹小狗老奶奶老爷爷ทำอะไรกัน
เดี๋ยวมันก็ตึง
ทำอะไรกัน
หัวผักกาด
ป๋าโหลโปไหนนับซิมีกี่คน一二三四四个人一二三四四个人ไหนช่วยกันนับหน่อยสิ一二三四四个人ป๋าโหลโปออกไหม
ไม่ออก
จริงปะ
ออก
ออกไหม
ไม่ออก
ไหนดูสิ
ออก
ป๋าปูต้งป๋าปูต้งไม่ออก
อยู่ที่
อ๋อเสียวโกก็เลยไปตามเสี่ยวเมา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 มาแล้ว
ไอ้
เสี่ยวเมามาแล้ว
ให้หมากัด
อืมเดี๋ยวดูสิมาทำอะไรกันป๋าโหลโปไหนมีกี่คนนับสิมีกี่ตัวมีกี่คน一二三四五五个人一。
ป่า
Try.
Triangle.
อ่ะ อ่ะ ได้หลายคนเลยอ่ะ Triangle อ่ะ เมื่อกี้หนูพูดด้วยอ่ะ
อันนี้ใส่ไหน
อ่ะ
อันนี้ใส่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะเนี้ยค่ะ เดี๋ยวแปะเนี้ยค่ะใจะเย็นๆรอก่อนนะคะ
เอามาใกล้ๆหนูหน่อยหนูใส่ไม่ถึงแล้วแขนสั้น
อ่ะ อ่ะ แปะนี้นะคะ
แปะแบบนี้
อ่ะ
ไหนอ่ะ
ใครพูดตอบ
โอโฟโอโฟ
ไม่ใช่
ทำดาวให้หน่อยเชอ
Cir Circle
ทำดาวให้หน่อยทำดาว
นี่ไง นี่ไง หาไม่เจอแล้วร้องโวยวายเราอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ใครตอบได้ได้นะ
โอโฟโอ
โอ้โห เก่งมาก อ่ะ อ่ะ ให้สองคนเลยอ่ะ หาก่อนนะ โอ้โห ผลงานเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเนินยาง แปะสติกเกอร์ บนตัวปลา